สามชั่วโมงแล้วไหนมาดูซิน้ำแห้งป่ะไม่แห้ง เปิดไฟเบาๆไว้ มันต้องเปื่อยแบบประมาณสักสองชั่วโมง ให้หลุดออกจากเนื้อขาหมูหลุดออกจากเนื้อไปเลย สวัสดีค่ะ เช้าวันใหม่แล้วนะคะ ก็ มา ทำต่อ วันนี้ก็เช้านี้ก็ต้มไข่ที่จะ เอาไว้ใส่ในหม้อ ต้มขาหมูกับหมูสามชั้นนะคะล้างผักกาดดอง คะน้า นะ เดี๋ยวมา ดูสเต็ปต่อไป อันนี้ก็ ลวกน้ำร้อนเก็บเอาไว้ ผัดใส่ไข่ หั่นเอา ให้มันแตกๆออกจะได้ลวกน้ำร้อนให้ถึง อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ยอดคะน้าลงไปนะนี่ เนื่องจากเราทำกินเองเราก็ คัดแต่ยอดปุ๊บ ใส่ลงไปเลย ลงไปคุณผู้ชมเพราะว่าตุ๋นแต่เมื่อวาน ตีไปว่าเที่ยงอ่ะ เที่ยงยันสี่โมงเย็น วันนี้เรามาตุ๋นรอบผัก ขึ้นมา ดิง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  ใส่ซีอิ๊วดำ แล้วก็เออกิ้งกิ้งกิ้งไข่ให้มันดำดำดำ จะได้ดูเป็นบรรยากาศข้าวขาหมูที่ไม่ใส่เครื่องพะโล้มันไม่ใช่ต้มพะโล้เนาะอันนี้ทำตามไอ้ คุณปอนสามีคุณนุ้ยสุจิราปอนชอบดูไอจีคุณปอนกับคุณนุ้ยสนุกดิอันนี้ก็คุณปอนเขาก็ฝีมือด้านการทำอาหารนะบางทีสูตรคุณปอนเขาก็ง่ายๆแล้วก็ทานแบบคลีนคลีน หมายถึงเมนูอื่นทั่วไป โอเคจากนั้นเราก็ไข่ใส่ไปเลย ข้าวขาหมูกับข้าวหมูสามชั้น โอ้ย สีไข่ก็คือมันยุ่ยแล้วค่ะหมูสามชั้นน่ะ ขาหมูก็หลุดหลุดลุ่ยไป เป็นขาหมูแบบ ขาล่างเลยอ่ะเพราะมันมีแค่นั้นอ่ะร้านหมูที่แม่ไปซื้ออ่ะ ราดข้าวมีไข่มีหมู ถ้าแต่อันนี้ก็ ใส่หนังขาหมูเข้าไป ใส่ผักกาดดอง ข้าวขาหมูข้าวหมูสามชั้น ข้าวขาหมูตาม คุณปอนสามีคุณนุ้ยสุจิราค่ะ น่ากินสวยงาม นี่นะคุณผู้ชม ข้าวขาหมู คุณปอน สามีคุณนุ้ยสุจิรา อ่ามาดู เห็นไหมเอ่ย นี่ โอ้ มือแม่เลอะนิดนึง นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเสิร์ฟบอสกัน